ชีลองฟาร์มสวัสดีครับ การเลี้ยงแพะแกะนั้น ย่อมมีความเสี่ยงเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ใครที่คิดจะเลี้ยงแพะนั้น ก็คิดดีๆนะครับว่าการลงทุนนั้น ย่อมมีความเสี่ยง สัตว์เลี้ยงของเรานั้น ก็มีโอกาส เจ็บป่วยและก็ตายได้นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง การเลี้ยงแพะแกะส่งออกครับ การเลี้ยงแพะแกะส่งออกนั้น จะส่งออกไปยังต่างประเทศ และส่งออกภายในประเทศนะครับ ภายในประเทศก็ต้องการแพะแกะเป็นจำนวนมากเช่นกัน แต่ว่ากระแสนิยมในการส่งแพะแกะไปขายยังต่างประเทศนั้น พ่อค้านิยมส่งออกไปขายยังต่างประเทศมากกว่า เพราะว่าจะได้ราคาสูงแพะแกะส่งไปยังต่างประเทศ ราคาจะสูง ประมาณ 2-3 เท่าตัว จากราคาในประเทศนะครับ แพะแกะที่ทางพ่อค้าจะส่งออกไปยังต่างประเทศนั้น จะส่งออกไปหลายทางครับ โดยทางภาคใต้ก็ส่งออกไปยังมาเลเซีย ทางภาคอีสานก็ส่งไปทางสปป.ลาว ไปเวียดนาม และไปประเทศจีนครับ ทำไมพ่อค้าถึงส่งออกไปยังต่างประเทศมากกว่าส่งขายภายในประเทศ เพราะว่า ราคาในการส่งออก แพะแกะนั้น ถ้าส่งออกไปยังต่างประเทศ ราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าหรือ 4 เท่าครับ ก็หมายความว่าอย่างเช่น ซื้อในประเทศหรือว่าขายในประเทศราคา กิโลละ100 บาท แต่ถ้าส่งออกไปยังต่างประเทศนั้น จะมีราคาเพิ่มมากขึ้น 2-3 เท่าตัว พ่อค้าจะเน้นส่งออกไปยังต่างประเทศ เพราะว่าจะได้ราคาดีมากกว่าภายในประเทศ เช่น ภายในประเทศ ขายในกิโลกรัมละ 100 บาท ถ้าส่งออกไปยังต่างประเทศ จะได้กิโลกรัมละ 300-400 บาท อันนี้ก็ดีครับ พ่อค้าจะได้กำไรมากมาย ถ้าส่งออกไปยังต่างประเทศ ตอนนี้นะครับเป็นเดือนพฤศจิกายน 2563 พ่อค้าทั้งทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางและภาคใต้ กำลังกว้านซื้อแพะแกะเป็นจำนวนมากครับ เพราะว่ามีออเดอร์โดยการเซ็น MOU ระหว่าง ต่างประเทศที่ได้ลงมา เซ็น MOU บันทึกความตกลงการซื้อขายแพะแกะ ในประเทศไทยนะครับ ต้องการแพะแกะเป็นจำนวนมาก ทำให้พ่อค้าต้องรีบกว้านซื้อแพะแกะ ตะเวนหาแพะแกะ มาตุนไว้แล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ แต่ว่าแพะแกะในประเทศไทยยัง น้อยอยู่ครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนั้นอากาศจะชื้นฝนตกบ่อย แพะแกะไม่ชอบอากาศชื้นนะครับ ถ้าอากาศชื้นมากๆแพะแกะก็จะป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจก็คือจะเป็นหวัด เป็นไอเป็นจาม และเป็นไวรัสลงปอด จะทำให้ปอดบวม ปอดอักเสบ ติดเชื้อและตายในที่สุด ปีนี้นะครับลูกแพะ และพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ ในแต่ละฟาร์ม ตายมากครับ ตายไปจำนวนมากก็ทำให้ จำนวนแพะแกะนั้น มีจำนวนน้อยลง การขยายพันธุ์ก็ลดลง ทำให้ จำนวนแพะแกะน้อยไม่สามารถ ที่จะส่งออกตามจำนวน ที่พ่อค้า ต้องการ อันนี้ก็ เป็นโอกาสดีที่ทางมือใหม่ ที่ต้องการจะเลี้ยงแพะนั้น เอาแพะแกะไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์และนำลูกแพะหรือว่าแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไปขายให้ พ่อค้าได้ ในปัจจุบันนะครับว่าแพะ ที่ราคาค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีอย่างไร อย่างเช่นเราขอยกตัวอย่างแพะไซส์ขุน ขุนก็คือการเพิ่มน้ำหนัก ให้ลูกแพะ พ่อค้าจะซื้อแพะไซส์ขุน กิโลกรัมละประมาณ 120 บาท ถ้าแพะแกะนั้นมีน้ำหนักต่ำกว่า 20 กิโลกรัมก็คือ มีน้ำหนักต่ำกว่า 20 กิโลกรัมพ่อค้าจะซื้อกิโลกรัมละ 120 บาท ส่วนแพะไซส์ขุนที่มีน้ำหนักมากกว่า 20 กิโลกรัม ถึง 30 กิโลกรัม ก็จะซื้อราวๆประมาณกิโลกรัมละประมาณ 110 บาทนะครับ ส่วนแพะแกะที่มีน้ำหนัก มากกว่า 30 กิโลกรัมนั้น ก็จะซื้อราคาต่ำกว่า หรือว่าประมาณ 100 บาทต่อกิโลกรัม อันนี้ก็เป็นการประมาณโดยเบื้องต้นนะครับ ส่วนการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแบบไหนจะได้ผลดีที่สุดก็คือ การเลี้ยงแพะแกะแบบยืนโรงครับ ก็คือให้อาหารขังแพะในโรงเรือนเลย จะสามารถควบคุมด้านสุขภาพ ด้านอาหาร การจัดการด้านโรงเรือน การอยู่การกิน แพะแกะจะอุดมสมบูรณ์ จะแข็งแรง แล้วก็จะได้ผลผลิตก็คือจะได้ลูกแพะเป็นจำนวนมาก และการจัดการด้านสุขภาพ ลูกแพะก็จะไม่ตายครับ จะแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงแบบยืนโรงจะได้ผลผลิตได้ดีกว่าการเลี้ยงแบบแพะไล่ทุ่งครับ แพะไล่ทุ่งก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างครับ เราก็ขอพูดประมาณนี้นะครับว่าการตลาดยังต้องการแพะแกะจำนวนมาก โดยเฉพาะตลาดภายนอกประเทศ คือตลาดต่างประเทศต้องการแพะแกะเป็นจำนวนมาก ยังไงก็ดีนะครับ ถ้าใครจะเลี้ยงแล้ว ก็ต้องเลี้ยงให้ดีที่สุด ต้องดูแลให้ดีที่สุด และก็ต้องศึกษาหาความรู้ในการรักษาปฐมพยาบาลแพะแกะเบื้องต้น หรือว่าการเลี้ยงแบบไหนจะให้ผลผลิตได้ดีที่สุด และให้แพะแกะแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์ จะได้ราคาดีๆ คลิปนี้ทางชีลองฟาร์มมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ พูดแบบเลื่อยเปื่อย ถ้ามีสาระยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ